สบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวเอื้อกะบ่าวเอื้อกับมะนำกะสิได้มาอั่นนั่งเว้านั่งคุยน้อยหนึงเนาะบ่ทันสิเว้าหยัง
สบายดี จัก จักสิเว้าอิหยัง
<laughs> จักสิเว้าหยังพุ่นน่ะโอเคเนาะเบิดสุขุสุคนกะก็สิเป็นคำกล่าวกล่าวขอบขอบคุณทุกๆคนที่อ่าอุดหนุนหรือว่าเกี่ยวกับอ่าการเบิ่งคลิปของบ่าวเอื้อเองเนาะแล้วก็เป็นการคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวเอื้อบ่าวน้ำมาตลอดเนาะก็ขอบบุญขอบคุณแล้วก็สำหรับคนที่บ่ข้ามโฆษณาให้บ่าวเอื้อก็แฮ่งก็เป็นขอบบุญขอบคุณหลายๆเพื่อเป็นการอ่าค่าขนมเล็กๆน้อยๆของบ่าวเอื้อเนาะ <laughs> กามื้อนี้เนาะที่บ่าวเอื้อออกมาเว้าก็สิเว้าให้ทุกคนได้ฟังนำกันเบิดสุผู้สุคนว่าบ่าวเอื้อได้เงินเดือนเดือนแล้วแหละเดือนแรกแล้วพี่น้อง
ค่าขนม
<laughs> ได้เงินเดือนก็บ่ได้หลาย
ก็บ่ได้หลายเนาะ ก็ได้แต่พอใช้เนาะก็บ่ได้หลาย
ได้แต่พอใช้พอได้อยู่ได้กิน เออ
ได้ค่าบัตรเติมเงินคืน <laughs>
<laughs> อันนั้นก็บ่รู้ <laughs> แต่ก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะก็พอได้ค่าบัตรเติมเงินเนาะก็ก็สิได้ขึ้นมาก็ขอบใจอัน
เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
แม่น เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็เบาสุกที่เพิ่นอุตส่าห์เฮ็ดอ่าให้เนาะเพราะว่าหลังจากที่บ่าวเอื้อน่ะรอพินมานานเกินเนิ่นนานเกินไป
เท่าไหร่สามสี่เดือน
ส่งไปประมาณสี่เทื่อห้าเทื่อก็ยังบ่เห็นส่งมาเนาะ พินก็ยังบ่ได้ ก็เลยอั่นบ่าวเอื้อก็เลยอั่นกระวนกระวายใช้คำว่ากระวนกระวายเด้อพี่น้องก็สิเล่าให้ฟังนั่นล่ะ <laughs> ก็ก็ก่อนสิได้เงินมาก้อนนี้ก็คือ อ่า ที่แรกก็ให้บ่าวอั่นบ่าวหยัง
บ่สุก
บ่าวบ่าวอั่นกอแก้วเออบ่าวกอแก้วเบิ่งให้เนาะสักพักหนึ่งแล้วบ่าวกอแก้วก็เลยว่าอั่นบ่าวกอแก้วก็ยังเฮ็ดให้บ่เป็นเนาะบัดทีนี้บ่เราก็เลยแบบว่า
อ๋อ
<coughs> แชตหาบ่าวสุกแชตหาบ่าวสุกให้บ่าวสุกเฮ็ดให้บ่าวสุกก็เลยว่าส่งอั่น Gmail มาเพิ่นว่าส่ง Gmail มาเพิ่นก็เลยสิอั่นสิเฮ็ดให้ว่าซั่นเถาะเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดให้โอเคพี่น้องเจ๊คำเพิ่นมาเมื่อกี้
กินกาแฟตอนนี้นะ
<coughs> เปิดพัดลมดังฟู่ๆบ่าวเอื้อก็เลยหยุดไว้ก่อนนะบ่าวสุกอ่าสิเล่าต่อเนาะพี่น้องเอารอบแรกก็ให้บ่าวอั่นกอแก้วเบิ่งให้แต่ว่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดให้บ่เป็นเนาะพี่น้องก็เลยอ่าแชตหาบ่าวสุกทาง Facebook บ่าวสุกก็เลยเฮ็ดให้บ่าวเอื้อ แล้วก็เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นว่าก็เลยได้รอประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะก็เงินก็เข้าก็เงินก็เข้ามาก็ก็ได้เงินก้อนแรกก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยก็พอได้อยู่ได้กิน แล้วก็มี
เอา
อ่า จักสิว่าจั่งใด <laughs> เว้าง่ายๆก็คือบ่าวเอื้อก็คือบ่เพิ่นบ่ได้ว่าอยากได้อันค่าจงค่าจ้างหยังดอกพี่น้องแต่ว่าบ่าวเอื้อน่ะให้ด้วยได้ด้วยใจเนาะให้เพิ่นไปซื้ออัน
เห็นหยัง
เสื้อคอขาด <laughs> ให้เพิ่นไปซื้อเสื้อคอขาดหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องพอได้กิน แต่ถ้าบ่าวเอื้อมีโอกาสก็อาจสิลงไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็สิลงไปเยี่ยมยามถามข่าวทางอันบ้านเพิ่นเนาะ แต่ว่ามื้องานมื้ออันแห่ผ้าป่าน่ะบ่าวน้อยขึ้นมาแต่ว่าบ่าวเอื้อน่ะบ่ได้ไปถ่ายบ่ได้ไป อ่าอิหยังเนาะเพราะว่าเราก็ยากงานอยู่ในอัน ในโรงงาน ก็เลยบ่ได้ไปอันหาบ่าวน้อย ก็ดีใจที่เพิ่นอันมาเล่นบุญบ้านนำเนาะก็อยู่บ้านอำมาลาพู้นแหละพี่น้องแต่ว่าพอบ่าวเอื้อออกไปหาเพิ่นปุ๊บเพิ่นก็กลับไปแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปเที่ยวสวงสวรรค์ก็คือบ่ได้ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายคงถ่ายคลิปนำกันเนาะแต่ว่า แต่ว่าได้คุยได้หยังเอ่อคุยกันอยู่เนาะได้ Facebook Facebook ก็คือบ่าวเอื้อกับบ่าวน้อยก็ได้ได้เฟซอิหยังได้อัน ได้ทักได้คุยกันอยู่เนาะ <coughs> เจ้คำเพิ่นเฮ็ดงานเลยพี่น้องงานเพิ่นเร่ง
งานเร่งงานเร่ง
<laughs> เดี๋ยวสิกลับกล้องไปให้เบิ่งซะบ่นี่ <laughs>
นั่งท่าเฮ็ดงาน
ถ้าเฮ็ดงานเนาะพี่น้องก็การเฮ็ดการเฮ็ดงานของบ่าวเอื้อมื้อนี้ก็ว่าสิอยากถ่ายให้เบิ่งอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ อ่าขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้เนาะก็ บ่อยากให้เห็นในเบื้องหลังการทำงานนั่นเด้อขวดก็กลิ้งมาแล้ว <laughs> ขวดก็กลิ้งมาแล้วนี่พี่น้องเอ้ย นี่
ทำงานบ่มีเงิน
<coughs> นั่นแหละพี่น้อง
มีแต่เงินใช้หนี้ ไม่มีตังค์ใช้หนี้จ้าหนี้เยอะแยะ
<laughs>
เอา <laughs> กับมื้อนี้ก็บ่เอื้อก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็คือออกมาขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวเอื้อบ่าวน้ำเนาะ บ่าวน้ำเป็นได้ใด
สะลึมสะลืออยู่ตอนเนี้ย
สะลืมสะลือ
ยังบ่ตื่น
<laughs> ยังบ่ตื่นอยู่ไปตัดผมเขาก็มา <laughs> สะลืมสะลือเนาะบ่าวเอื้อก็ได้แบ่งให้บ่าวน้ำพอได้ซื้อ น้ำมันหรือว่า ซื้อ แป้งนงแป้งนัวสู่แม่กินเนาะแล้วก็แบ่งให้น้องตานำ
น้ำตายังใจ
จักร้อยจักใด <laughs> ก็บ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยก็ดีดีดีอยู่กว่าดีกว่าเราอยู่ซื่อๆพอได้อยู่ได้กิน นั่นแหละก็พอได้ค่าบัตรเติมเงินเล็กๆน้อยๆ
อย่าให้ท่วงหนีเด้อ
อิหยังก็ อย่าให้คันทวงหนี้ก็เบิดตั่ว เออ
อย่าให้ได้ทวงหนี้เด้อ
อย่าให้ท่วงหนีเด้อ
เบิดตั่วคันทวงหนี้มาหั้นก็บัตรเติมเงินก็สิบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เจ้น่ะเจ้คำทวงหนี้บ่าวเอื้อนี่เบิดเลยเด้อพี่น้องเงินเงินที่ได้มาก้อนแรกนี่คือเบิดเลยเนาะ <laughs> นั่นแหละ กะมื้ออื่นก็สิได้ไปอั่นถ่ายบรรยากาศอ่าอยู่หอให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นบ่าวเอื้อสิเอาหมูไปห่อเนาะก็ได้เงินมาก็เราก็อยากอ่าบ่ได้บนบานศาลกล่าวดอกพี่น้องแต่คือว่าบ่าวเอื้ออยากเอาหมูไปห่อไปถวายเพิ่นแล้วก็ขอพรเอานำเพิ่นเนาะ
ก็มีสมอยมี
อิหยังบ่าววุฒิ
เออเปิดเอาเปิดเอาโอ้ย
<coughs> อ้าวบ่น่ะ
Yes
ถ่ายคลิปอยู่
<laughs> ใช่
เปิดแล้วก็สั่นไปดิ
บ่าววุฒิก็มาเฮ็ดงานนำเนาะมื้อนี้ก็
งานเร่ง
<coughs> งานเร่ง
จักร้อยก็เออจากหมื่นก็
เร่ง
ไอพันห้าร้อยแพ็ค
พันห้าร้อย
พัน
เอาเงิน
แพ็ค
ห้าร้อยแพ็ค
นี้เขาจะมาเขามือ
เอ้ากลับมาซอยยังกลางคืนเด้
ดูแกะ
หนึ่งพันห้าร้อยแพ็คเนาะพี่น้องบ่าวเอื้อบ่าวน้ำก็เลยมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะมาอ่าถ่ายคลิปบอกทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อตลอดมาเด้อพี่น้อง บ่าวเอื้อก็
ก็เวลาทำงานเนาะ
บ่มีหยังมากมายนะพี่น้องเด้อนอก
เจ๊เจ๊คำกดดันแล้ว
นอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆเด้อบ่สุขทุกคนก็
ขอบใจหลาย
ฝากช่วยเชียร์บ่าวเอื้อบ่าวน้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อก็
ค่ะกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊คำนี่เด้อบ่มีเวลาถ่ายมีแต่เวลาเฮ็ดงาน
มีการฝากช่องค่ะบ่ยอมบ่ยอมบอกบ่ยอมออกกล้อง
บ่มีเวลาบ่มีเวลาถ่ายเลยมีแต่เวลาทำงาน
ๆเอาไผ่ไปส่งน้ำแข็งกัน
โอเค
อาจสิบ่ทำงานก็สิบ่มีเงินใช้หนี้เนาะ
เนาะ เบิดสุขุทุกคนถือว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิได้
หน้ามันไป
อ่ากล่าวคำว่าขอบคุณเด้อก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจช่วยเชียร์บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำมาตลอดเนาะ
หยัง
ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆสบายด
ของกูนี่ กูลงมาให้
ี
สบายดี
แว่นมึงเอาไปใส่เอาไปรถเออเอาแต่มึง